นะคะ กำลังสิฮอดบ้านโนนทันแล้วค่ะพี่น้องค่ะนะ บรรยากาศ เมื่อวาน พูดได้ล่ะ โอ้ โอ้ยบางค่ะธรรมชาติย่ามมาแล้วทุ่งโนนสาวเอนะคะไปบ้านโนนทัน ปากฟังพูดโน่นอยู่เป็นโน่นจิตุนนะคะ เบื้องหน้าหลายธงนะคะเบื้องหน้าหลายธงเด้อพี่น้องค่ะนะคะ ร้านก็อยากเล่นโทรศัพท์นำ เป็นยาบายโทรศัพท์ <laughs> ค่ะบรรยากาศทางทุ่งค่ะนะคะ ไปเบิ่งนะคะ พระจันทร์ขึ้นแล้วพระจันทร์ใกล้จะเต็มดวงเนาะมื้ออื่นเป็นมือ เพ็ญสิบห้าค่ำองฝากพี่น้องนำนะคะเนาะ บรรยากาศการเดินทางแม่นค่ะนะคะ พระอาทิตย์กำลังสิลง พระจันทร์ก็ขึ้นเนาะนะคะ เอาธรรมชาติแม่นค่ะนะคะ พระอาทิตย์กำลังสิลง พระจันทร์ก็ขึ้นเนาะนะคะ เอาธรรมชาติค่ะ ติดตามรับชมนะคะที่รับชมจบค่ะขอบคุณค่ะ พระจันทร์งามงามค่ะ นะคะ ติดตามรับชมนะคะที่รับชมจบค่ะขอบคุณค่ะ พระจันทร์งามงามค่ะ นะคะ ติดตามรับชมนะคะที่รับชมจบค่ะขอบคุณค่ะ พระจันทร์งามงามค่ะ ฝากพี่น้องนำนะคะเนาะ บรรยากาศการเดินทาง เมื่อวาน พูดได้ล่ะ โอ้ โอ้ยบางค่ะธรรมชาติย่ามมาแล้วเบิ่ง เดินมาพระจันทร์เนาะ อีเกิงนะคะคนอีสานเดินอีเกิงเนาะนะคะ จันนะคะวัดเห็นอยู่นี่เป็นวัด วัดโนนทันเนาะนะคะวัดโนนทันฝากพี่น้องนำนะคะเนาะ บรรยากาศการเดินทาง นะคะ อะไร ทำอะไร นะคะ สำหรับคลิปนี้ค่ะขอบคุณนะ เมื่อวาน พูดได้ล่ะ โอ้ โอ้ยมันค่ะธรรมชาติย่ามมาแล้วนะคะ อะไร ทำอะไร นะคะ สำหรับคลิปนี้ค่ะขอบคุณนะ สวยงามมากเลยเห็นบ่ลูกคุณคุณ
เห็นบ่ล่ะเจ้าความเพื่อบีบแตรใส่ตัว
นกก็รู้จักก็เบิ่งเบิ่ง เดินมาพระจันทร์เนาะ อีเกิงนะคะคนอีสานเอิ้นอีเกิงเนาะนะคะ เบิ่ง เดินมาพระจันทร์เนาะ อีเกิงนะคะคนอีสานเอิ้นอีเกิงเนาะนะคะ องฝากพี่น้องนำนะคะเนาะ บรรยากาศการเดินทาง ค่ะนะคะยืนอยู่ผุนเพราะเป็นยังเลยนะคะมีแต่หุ่นไล่ มีแต่หุ่นไล่กา ทงหน้า ทางทงทุ่งโนนสาวเอนะคะไปบ้านโนนท่าน ปากฟังพูดโน่นอยู่ผุนเป็นโนนจิตุนนะคะ เบิ่ง เดินมาพระจันทร์เนาะ อีเกิงนะคะคนอีสานเอิ้นอีเกิงเนาะนะคะ ค่ะนะคะยืนอยู่ผุนเพราะเป็นยังเลยนะคะมีแต่หุ่นไล่ มีแต่หุ่นไล่กา ทงหน้า ทางทง สวยงามมากเลยเห็นบ่ลูกคุณคุณ
เห็นบ่ล่ะเจ้าความเพื่อบีบแตรใส่ตัว
นกก็รู้จักก็เบิ่งค่ะนะคะ กำลังสิหอดบ้านโนนท่านแล้วค่ะพี่น้องค่ะนะ บรรยากาศนะคะยืนอยู่ผุนเพราะเป็นยังเลยนะคะมีแต่หุ่นไล่ มีแต่หุ่นไล่กา ทงหน้า ทางทง ผู้วัน คุณพี่วันดันนะคะวัดเห็นอยู่นี่เป็นวัด วัดโนนท่านเนาะนะคะวัดโนนท่านโนนสาวเอนะคะไปบ้านโนนท่าน ปากฟังพูดโน่นอยู่ผุนเป็นโน่นจิตุนนะคะ ดันนะคะวัดเห็นอยู่นี่เป็นวัด วัดโนนท่านเนาะนะคะวัดโนนท่านนะคะ หนึ่งข่าวสารก็เลย พระจันทร์งามนะคะเนาะดูสิคะ สวยงามมากเลยเห็นบ่ลูกคุณคุณ
เห็นบ่ล่ะเจ้าความเพื่อบีบแตรใส่ตัว
นกก็รู้จักก็เบิ่งเบิ่งหน้าหลายธงนะคะเบิ่งหน้าหลายธงเด้อพี่น้องค่ะนะคะ ร้านก็อยากเล่นโทรศัพท์นำ เป็นยาบายโทรศัพท์ <laughs> ค่ะ ผู้วัน คุณพี่วันนะคะหนึ่งข่าวสารก็เลย พระจันทร์งามนะคะเนาะดูสิคะฝากพี่น้องนำนะคะเนาะ บรรยากาศการเดินทาง สวยงามมากเลยเห็นบ่ลูกคุณคุณ
เห็นบ่ล่ะเจ้าอำเภอบีบแตรใส่เจ้า
นกก็รู้จักก็เบิ่ง จ้านะคะเบิ่งบรรยากาศยามมื้อแลง บรรยากาศข้าง อันนี้เพิ่นเอิ้นว่าธงโนนสาวเอเนาะนะคะ นะคะ เมืองข้าวสารก็เลย พระจันทร์งามนะคะเนาะดูสิคะ ดู พระจันทร์งามงามพี่น้องค่ะ งามหลายเนาะนะคะ เต็มดวงแล้วกำลังสิเต็มดวงมืออื่นกับมินนะคะ อะไร ทำอะไร นะคะ สำหรับคลิปนี้ค่ะขอบคุณนะ นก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 หัว หลายค่ะพี่น้องค่ะหมองคนเกี่ยวเขาเพิ่นเกี่ยวเขาออก ตรงหน้าที่เกี่ยวเขาออกมือห้วยห้วยเบื้องหน้าหลายธงนะคะเบื้องหน้าหลายธงเด้อพี่น้องค่ะนะคะ ร้านก็อยากเล่นโทรศัพท์นำ เป็นยาบายโทรศัพท์ <laughs> ค่ะ สวยงามมากเลยเห็นบ่ลูกคุณคุณ
เห็นบ่ล่ะเจ้าอำเภอบีบแตรใส่เจ้า
นกก็รู้จักก็เบิ่ง ผู้วัน คุณพี่วันค่ะนะคะ กำลังสิฮอดบ้านโนนทันแล้วค่ะพี่น้องค่ะนะ บรรยากาศผู้วัน คุณพี่วันกาศการเดินทางเนาะนะคะ เขาเป็นงามงามข้างตรง งามค่ะอีหลีค่ะนะคะ งาม แล้วเบิ่งเบิ่งหน้าหลายธงนะคะเบิ่งหน้าหลายธงเด้อพี่น้องค่ะนะคะ ร้านก็อยากเล่นโทรศัพท์นำ เป็นยาบายโทรศัพท์ <laughs> ค่ะเบิ่งหน้าหลายธงนะคะเบิ่งหน้าหลายธงเด้อพี่น้องค่ะนะคะ ร้านก็อยากเล่นโทรศัพท์นำ เป็นยาบายโทรศัพท์ <laughs> ค่ะบรรยากาศทางทุ่งค่ะนะคะ ไปเบิ่งนะคะ พระจันทร์ขึ้นแล้วพระจันทร์ใกล้จะเต็มดวงเนาะมื้ออื่นเป็นมือ เพ็ญสิบห้าค่ำทุ่งโนนสาวเอนะคะไปบ้านโนนท่าน ปากฟังพูดโน่นอยู่พุ่นเป็นโนนจิตุนนะคะ ค่ะนะคะ กำลังสิฮอดบ้านโนนท่านแล้วค่ะพี่น้องค่ะนะ บรรยากาศฝากพี่น้องนำนะคะเนาะ บรรยากาศการเดินทาง
ผู้ไหม
เมื่อวาน พูดได้ล่ะ
นี่ผู้อันนี้ไหม
โอ้ โอ้ยบางค่ะธรรมชาติย่ำมาแล้วนะคะ อะไร ทำอะไร นะคะ สำหรับคลิปนี้ค่ะ ขอบคุณนะ เมื่อวาน พูดได้ล่ะ
พูดแบบนี้
โอ้ โอ้ยมันค่ะธรรมชาติย่ำมาแล้วโอ้ยนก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 ว้า หลายค่ะพี่น้องค่ะหมองคนเกี่ยวเขาเพิ่นเกี่ยวเขาออก ตรงหน้าที่เกี่ยวเขาออกมั่วมั่วมั่ว มั่ว พูดได้ล่ะ
พูดแบบนี้
โอ้ โอ้ยมันค่ะธรรมชาติย่ำมาแล้วบรรยากาศทางทุ่งค่ะนะคะ ไปเบิ่งนะคะ พระจันทร์ขึ้นแล้วพระจันทร์ใกล้จะเต็มดวงเนาะมื้ออื่นเป็นมือ เพ็ญสิบห้าค่ำนะคะ เมืองเขาสากก็เลย พระจันทร์งามนะคะเนาะดูสิคะค่ะนะคะยืนอยู่ผุนเพราะเป็นหยังเลยนะคะมีแต่หุ่นไล่ มีแต่หุ่นไล่กา ทงหน้า ทางทงมาลูกพระจันทร์ว้าวหลายครับพี่น้องค่ะแล้วก็นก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 แล้วกินกินกินดูสิครับนกนกเต็มเลย โอ้ ดู พระจันทร์งามงามพี่น้องค่ะ งามหลายเนาะนะคะ เต็มดวงแล้วกำลังสิเต็มดวงมืออื่นกับมีเบิ่ง เดินมาพระจันทร์เนาะ อีเกิงนะคะคนอีสานเอิ้นอีเกิงเนาะนะคะ นะคะ อะไร